ถ้าเราเอาค้อนทุบของแข็ง กับเราเอาค้อนไปตีน้ำ จะเกิดอะไรขึ้นครับ สำหรับผมนะครับผมมองว่าถ้าของแข็งโดนกระแทกมันอาจจะแตก มันอาจจะหัก หรือมันอาจจะเปราะ หรือไม่ก็เกิดรอยขูดขีดขึ้นตรงจุดที่มันโดนกระแทก แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าเราเอาค้อนไปตีน้ำบ้างล่ะ น้ำมันก็คงแค่กระเพื่อม แล้วกลับมานิ่งได้เหมือนเดิม แล้วทุกท่านล่ะครับ เวลาชีวิตเอาค้อนมาทุบ เราจะเป็นเหมือนของแข็ง หรือเป็นเหมือนน้ำกันครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพ กลับมาพบกับผมอีกครั้งในช่องอาจารย์แขก Studio นะครับ ถึงแม้ว่าจะหายไปนานนะครับ แต่ก็จะพยายามกลับมาลงคลิปใหม่อีกครั้งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมาชวนทุกท่านนะครับ พูดคุยกันถึงเรื่องของแข็งกับของเหลว ซึ่งในที่นี้ผมให้นิยามว่าเป็นน้ำแล้วกันครับ ที่เป็นส่วนของของเหลวนะครับ ในหัวข้อของแข็งกับของเหลว ข้อคิดเพื่อชีวิตที่ยืดหยุ่น เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามกันครับ ในทางวิทยาศาสตร์ สสารมีสถานะอยู่สามสถานะหลักนะครับ ก็คือของแข็ง ของเหลว และก๊าซ ของแข็งโครงสร้างภายในนะครับ ก็จะมีความหนาแน่น แข็งแกร่งแข็งแรง พอมีแรงมากระทบนะครับ มันก็จะเปลี่ยนรูปไม่ได้ หรือเปลี่ยนไปได้ยากนั่นเองครับ จากนั้นนะครับก็จะเกิดปรากฏการณ์แตก ปรากฏการณ์หักเกิดขึ้น แต่ถึงแม้ว่ามันไม่แตกมันไม่หักนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีรอยขูดขีดเกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่ถ้าเรามองมุมกลับกัน น้ำมันไม่มีรูปร่างของตัวเอง แต่มันอยู่ได้ในทุกรูปทรง ถ้าเราจับน้ำไปใส่ในแก้ว มันก็จะเป็นทรงของแก้ว ถ้าเราจับน้ำไปใส่ในขวด มันก็จะเป็นทรงของขวด และถึงแม้นะครับ มันจะไหลลงสู่ที่ต่ำก็ตามแต่ แต่มันก็ไม่เคยสูญเสียคุณค่าของตัวมันเลย ผมเคยฟังเรื่องเล่าจากคุณครูท่านหนึ่งนะครับว่า วันนั้นครูยกแก้วน้ำขึ้นมา แล้วก็ถามนักเรียนว่า นักเรียนครับ แก้วนี้หนักเท่าไหร่ครับ ก็มีนักเรียนคนหนึ่งนะครับ ตอบกลับมาว่า น่าจะราวๆสองร้อยกรัมครับครู ครูก็พยักหน้าแล้วก็พูดต่อนะครับว่า ไม่ว่าแก้วนี้จะหนักแค่ไหน มันไม่ใช่ปัญหาเลย แต่กลับกันถ้าครูถือแก้วนี้ไว้นานๆล่ะ ทุกคนเริ่มเงียบครับ คุณครูพูดต่อไปอีกว่า ถ้าครูถือไว้แค่หนึ่งนาที ครูก็น่าจะสบายดีนะ ว่าไหม แต่ถ้าครูถือไว้สักหนึ่งชั่วโมงล่ะ ครูก็คงเริ่มเหนื่อยล้าบ้างแหละ แล้วถ้ายิ่งครูถือตลอดไปทั้งวันเลย นักเรียนคิดว่าครูจะยกไหวไหม ครูจะปวดแขนไหม แล้วครูก็วางแก้วลงบนโต๊ะ พร้อมพูดว่า นั่นแหละครับนักเรียน ความทุกข์ในใจเราก็เหมือนกับแก้วน้ำครับ มันอาจจะไม่ได้หนัก แต่ถ้าไม่รู้จักวาง มันจะทำให้เราเจ็บปวดไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย แล้วครูก็ถามต่ออีกว่า นักเรียนคิดว่าเราได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องเล่าที่ครูเล่าครับ ครูนะครับก็ได้สรุปออกมาให้นักเรียนได้ฟังว่า จริงๆแล้วนะครับ เรื่องข้างต้นเนี่ยเล่าหลายคนครับ อาจไม่ได้มีปัญหาที่มันหนักอึ้งมากสักเท่าไหร่หรอก แต่มันกลับเจ็บปวด และมันทรมานไม่จบไม่สิ้นครับ เพราะเราถือมันไว้ตลอดเวลา เราคิดวน เราคิดซ้ำ เรากอดความเสียใจไว้ในทุกๆวัน ถ้าเราแข็งเกินไป เราไม่ยอมวาง เราไม่ยอมปล่อย เราไม่ยอมปรับตัว นั่นแหละครับ ที่จะทำให้เราใจหัก ใจพัง เหมือนของแข็งที่โดนกระแทก แต่ถ้าเราเป็นดั่งน้ำ เราจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรไหล เมื่อไหร่ควรนิ่ง และเมื่อไหร่ควรถือ และเมื่อไหร่ควรวาง แต่ท้ายที่สุดนะครับ ก็จะมีคนคิดว่าการวางตัวเหมือนน้ำนี่ มันเป็นการแสดงออกถึงความอ่อนแอหรือเปล่า ซึ่งในมุมมองที่ผมอยากจะสื่อสารกับทุกท่านนะครับว่าจริงๆแล้วการวางตัวเหมือนน้ำเนี่ย มันไม่ได้แสดงออกถึงความอ่อนแอเลย แต่มันคือความแข็งแกร่งในอีกรูปแบบหนึ่ง หลายคนนะครับ ชอบเข้าใจผิดว่า คนที่ไม่โต้ตอบ คนที่เงียบ คนที่ถอยให้ คือคนที่แพ้ แต่จริงๆแล้ว คนที่รู้จักนิ่ง คนที่รู้จักไหล และรู้จักรับมือกับสถานการณ์อย่างยืดหยุ่นต่างหากครับ คือคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง น้ำไม่เคยปะทะกับหินแบบโง่ๆ แต่มันกัดเซาะทีละนิดทีละน้อยอย่างสม่ำเสมอ และในที่สุดก็สามารถเปลี่ยนรูปร่างของหินได้ น้ำไม่แย่งพื้นที่ใคร แต่มันอยู่ได้ในทุกๆที่ ใส่ในแก้ว มันก็ไม่บ่น ใส่ในขวด มันก็ไม่บ่นไม่ต่อต้าน มันก็เป็นขวดเป็นแก้วเหมือนเดิม เพราะมันไม่เอาอัตตาไปชนกับสิ่งแวดล้อม ฉะนั้นนะครับ การวางตัวเหมือนดั่งน้ำ ก็คือการที่จะไม่ไปเสียเวลาต่อต้านกับสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่มันจะใช้พลังของมันไหลผ่าน แล้วหาหนทางของตัวเองครับ เหมือนดังคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับที่มีใจความประมาณว่ารู้สิ่งใดตามความเป็นจริง ไม่ดื้อไม่ต้านไม่ติด นั่นแหละครับคือน้ำมันอ่อนน้อมแต่มันไม่ได้อ่อนแอมันยืดหยุ่นแต่มันไม่ได้ไร้แก่นสาร และมันคือแบบอย่างของความกลมกลืนที่อยู่กับทุกสิ่งได้โดยไม่สูญเสียตัวตน ในชีวิตประจำวันนะครับเราจะเจอกับคนที่เข้าใจเราอย่างถูกต้องและคนที่เข้าใจเราอย่างผิดๆเจอทั้งเรื่องดีบ้าง เรื่องไม่ดีบ้าง เรื่องต่างๆที่ไม่อยากให้เกิดแต่มันก็เกิด ซึ่งถ้าเราแข็งจนไม่ยอมรับฟังอะไรเลยนะครับเราก็จะหักง่ายแตกง่ายเปราะง่าย แต่ถ้าเรายืดหยุ่นเหมือนน้ำ เราจะอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสงบนะครับไม่ว่ารูปแบบของปัญหาที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีหรือเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดก็ตามแต่ ปัญหาเหล่านั้นครับมันจะเปลี่ยนไปอย่างไรก็ตามครับ เราก็ยังจะเป็นเราเป็นน้ำที่เย็นเป็นน้ำที่ไหลเป็นน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตตลอดไปครับ และในวันนี้ครับทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้ ท่านกำลังเลือกเป็นของแข็งที่เปราะบางหรือเป็นน้ำที่ยืดหยุ่นอยู่ได้ทุกที่ครับ อย่าลืมนะครับว่าน้ำที่ดูอ่อนแอที่สุดในโลกยังสามารถกัดเซาะหินที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ เพราะน้ำมันไหลไม่เคยหยุดครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ